ผมได้เห็นเขาเล่นในซีเกมส์ และผมอยากเห็นเขาอย่างใกล้ชิดในการฝึกซ้อม และเชื่อว่าจะเป็นอนาคตของทีมชาติได้อย่างแน่นอน เราเห็นเขาจากมุมนอกมาแล้ว เราก็จำเป็นต้องจับตามองเขาอย่างใกล้ชิด มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทย กล่าวหลังจากเรียกอนันต์ ยอดสังวาลย์ ดาวเตะของสโมสรลำพูนวอริเออร์ ติดทัพช้างศึกชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในการอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์ที่จะไปเยือนไต้หวันและฮ่องกงครับ สำหรับอนันต์ ยอดสังวาลย์ทำผลงานได้ดีครับในซีเกมส์ครั้งที่ผ่านมา แม้จะช่วยทีมทำได้แค่รองแชมป์ก็ตามครับ แต่ผลงานส่วนตัวถือว่ายอดเยี่ยมครับ จนถูกมาโน่ โพลกิ้งเรียกมาติดชุดใหญ่ครับ ในเกมที่จะออกไปเยือนไต้หวันและฮ่องกงครับ ในฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนี้ครับผม